โอเคครับแบงค์อ่าอันนี้แบงค์เป็น site engineer เนาะ
ใช่ครับ
อ่าทีนี้อ่าเป็นไงบ้างครับเรียนคอร์สวิดีโอไปคอร์สวิดีโอ part ออกแบบก่อนเอา
ก็
part ออกแบบก่อนเป็นไงบ้าง part ออกแบบ
ก็มีได้มาใช้กับสายงานบ้างครับแบบแก้ไขแบบปรับปรับแก้ไขอ่าขนาดท่อให้มันใช้งานได้จริงอะไรประมาณนี้
อืมครับก็คือ <coughs> พี่สอนดีไหม
ดีพี่เข้าเข้าใจดี
อืมครับก็คือสามารถที่จะเอ่อเรียนรู้ด้วยตัวเองภายในวิดีโอที่พี่ลงไว้ได้เลยเนาะ
ใช่ครับทวนสามารถเปิดทวนได้เข้าใจ
สามารถเปิดทวนได้เรื่อยๆเลยเนาะเข้าใจด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เนาะครับ
ครับ
อ่าครับแต่ทีนี้เอ่อพี่พี่พี่จะบอกแบงค์เองแบงค์สังเกตพี่อย่างหนึ่งไหมตอนที่พี่สอนแบงค์อะในในใน part ที่เป็นวิดีโอของออกแบบอะครับพี่จะ
ครับ
พี่จะไม่ค่อยเน้นท่องจำเลยแบงค์เห็นสังเกตป่ะ
ครับ
พี่จะแบบบอกที่มาที่ไปสูตรอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเนาะพี่จะไม่ค่อยเน้นท่องจำเท่าไหร่ครับอย่างที่อย่างที่สอนแบงค์ไปเนาะพี่จะพี่พี่ไม่อยากให้แบงค์เขาเรียกว่าจำอะไรมากมายอะ <laughs> นึกออกไหม
ครับ
ครับเนาะ
นึกออก
อ่าทีนี้แล้วคอร์ส part ที่เป็นเขียนแบบเป็นไงบ้างครับพี่สอนเป็นไงบ้าง
เขียนแบบก็อ่าเข้าใจง่ายพี่ตามทัน
อ๋อครับก็คือพี่พูดช้าอยู่เนาะ
เหมือน ไม่ครับก็คือเข้าใจได้ในในเหมือนผมไม่ค่อยรู้เรื่องก็พอตามทันอยู่
อืมครับเพราะว่าพี่พี่เล่นบอกทีละปุ่มเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เนาะครับก็ก็ <coughs> วันนี้มาสัมภาษณ์แบงค์ความรู้สึกหลังจากเรียนจบไปแค่นั้นเอง <laughs> ครับ
ครับผม
แล้วก็เอ่อพี่พี่อยากให้เราฝึกนิดนึงเนาะเพื่อเพิ่มความชำนาญ
ครับ
นะครับเนาะ
ครับ
เนาะคือเวลาเราชำนาญแล้วอะตัวเลขมันจะอยู่ในหัวเลยไงนึกออกใช่ไหมแบงค์อืมเนาะไอ้เข้าใจนี่อีกเรื่อง
ได้ ครับ นึกนึกออกเลย
อะไรนะ
ครับนึกนึกออกพี่
อืมครับโอเคโอเคครับแบงค์ยังไงขอบคุณสำหรับการรีวิวมากเลยนะครับน้องแบงค์เนาะครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ